เรียกได้ว่าช่วงนี้กระแสดราม่าของฝรั่งมาแรงมากนะ เกี่ยวกับความปลอดภัยเด็กครับ แล้วก็ดราม่า Roblox กับช่องเชเล็บผมพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้วแต่มันก็ยังมีคนที่ปล่อยปละละเลยครับ ไม่ลืมหูไม่ลืมตาไม่ดูข่าวไม่สนใจอะไรทำเรื่องตรงกันข้ามครับกับดราม่าที่เกิดขึ้น แทนที่จะออกมาปกป้องเด็กเยาวชนครับกับสนับสนุนซะงั้นให้เด็กและเยาวชนครับใจแตกกันหมด เพราะว่าเรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นในกลุ่ม Facebook Roblox ไทยกลุ่มหนึ่ง ที่ อยู่ดีๆครับภายในกลุ่ม มีแต่คนถ่ายรูปหน้าตัวเองครับหาเพื่อนเล่นเกม ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับทำไมมันถึงกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา ในคลิปวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าคลิปนี้เช่นเคยครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์กลุ่มอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ โดยเรื่องนี้ครับถูกหยิบมายกพูดครั้งแรกนะในช่อง SkizzTV ครับ โดยเขาได้พูดถึงกลุ่ม Roblox ไทยกลุ่มหนึ่งใน Facebook ที่คนในกลุ่มมากมายครับมีการโพสต์รูปหน้าตัวเองครับพร้อมกับหาเพื่อนเล่นเกม Roblox นะ โดยบางทีก็มีการที่ระบุอายุแบบชัดเจนนะว่า ต้องการคนอายุเท่านี้เท่านี้มาเป็นเพื่อนเล่นด้วย ซึ่งเอาตรงๆเลยคือการที่เขาเปิดหน้าแบบเนี้ยครับ มันมี 2 กรณีที่เขาต้องการ 1 คือ ต้องการสร้างยอด engagement ต้องการคนมากดไลค์กดแชร์ 2 ก็คือต้องการครับหาแฟน คือผมพูดตรงๆนะ เวลาที่คนเปิดหน้าหาเพื่อนเล่นเกมเนี่ย มันจุดประสงค์มีไม่กี่อย่างหรอกครับ เอาตรงๆส่วนมากเป็นคนโสดด้วยผมมั่นใจ เพราะคนมีแฟนคงไม่น่ากล้าเปิดหน้าครับ ให้ใครเนี่ยมากดไลค์กดแชร์นะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแฟนตก ซึ่งแน่นอนว่าการทำแบบเนี้ยครับ คือมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะครับบนโลกโซเชียล ในมุมผมผมมองว่ามันไม่โอเคครับ ถ้าใครติดตามดราม่าของช่องเชเล็บหรือคลิปเชเล็บมาบ้างนะครับ เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเด็กเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ คือภาพของเหล่าเปโดนะครับที่ล่อลวงเด็กเนี่ยเขามักจะไม่ใช้ภาพจริงกันนะครับ เขามักจะใช้ภาพปลอมนะครับ ตัวตนปลอมมาหลอกเด็กนะครับ หรือบางเคสที่ผมเคยเล่าครับ เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะที่ทำคลิป Phantom Force มาก่อน ที่เขาเนี่ยยอมขับรถนะไป 2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อไปหาเด็กนะครับที่เขาเนี่ยคุยด้วย ซึ่งไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันไม่ไกลตัวนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเราเคยมีทำนองเนี้ยมาแล้ว แต่อันนั้นเนี่ยฝ่ายคนไปหาโดนหลอกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัว มันเกิดได้ทุกที่ครับ คือมันอาจจะไม่ใช่ข่าวใหญ่โตครับที่เกิดขึ้นทุกวันนะในบ้านเรานะครับ แต่เรื่องอะไรแบบเนี้ยมันควรที่จะไม่มีนะครับบนประเทศไทยนะ เพราะมันสุ่มเสี่ยงมาก ซึ่ง หลายคนครับก็ถ่ายรูปหน้าตัวเองนะครับลงตัวของ Facebook คือนอกจากตัวของคนในกลุ่มแล้วเนี่ยยังรวมไปถึงแอดมินในกลุ่มด้วยนะครับผมต้องขอเล่าก่อนว่าผมอยู่กลุ่มนี้มานานแล้วคือเดิมทีเนี่ยมันไม่เคยมีแอดมินนะที่โพสต์รูปหน้าผู้หญิงนะครับในตัวของกลุ่มมาก่อนนะมันเพิ่งมามีครับเมื่อประมาณไม่กี่เดือนก่อนประมาณช่วงปีนี้นี่เองที่แอดมินคนใหม่ครับอยากโปรโมท Discord ของเขามากซึ่ง Discord ของเขาเนี่ยคือไอ้โปรโมทเฉยๆมันก็ไม่มีปัญหานะเว้ยแต่รูปแบบการโปรโมทครับที่มันไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าเขาครับกลับเลือกใช้รูปหน้าผู้หญิงสาวสวยครับที่ดูเหมือนเน็ตไอดอลหรือคนเกาหลีคนญี่ปุ่นครับมาเป็น เหมือนตัวแทนโปรโมท Discord นะครับของเขาคือผมไม่อยากจะไปวิจารณ์อะไรนะว่าเฮ้ยรูปในภาพคนดังกล่าวเนี่ยเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมเพราะเราเช็คไม่ได้ครับอาจจะจริงก็ได้เดี๋ยวโดนเขาด่ากลับมาอีกแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวิธีการโปรโมทแบบนี้ครับมันก็สุ่มเสี่ยงนะครับคือเราไม่ทราบนะว่าผู้หญิงในภาพครับที่แอดมินเนี่ยโปรโมทกลุ่ม Discord เขามีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าหรือมันจะตรงปกไหมนะครับเพราะว่ามันดูสวยเกินจริงมากอ่ะอาจจะจริงก็ได้ใครจะไปรู้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับวิธีการโปรโมทเนี้ยมันไม่ค่อยเหมาะสมกับกลุ่มที่อยู่เท่าไหร่ครับเพราะกลุ่มดังกล่าวอะครับเป็นกลุ่ม Facebook Roblox ไทยที่มันไม่ได้มีแค่ผู้ใหญ่นะมันมีเด็กด้วย ซึ่งเอาตรงมันดูไม่ยากครับว่ามันมีเด็กหรือเปล่านะครับเพราะบางโพสต์บางคนรูปที่ถ่ายเนี่ยก็ชัดเจนนะว่าเป็นเด็กนะครับอยู่ในกลุ่มคือกลายเป็นว่าเหมือนแอดมินนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับให้กับคนในกลุ่มนะครับเลยทำตามแบบนี้เช่นกันซึ่งแอดมินเนี่ยแกก็ไม่ได้ห้ามด้วยนะครับกับเรื่องนี้ครับหนังซ้ำเนี่ยสนับสนุนด้วยคือแกมองว่ามันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ความจริงคือมันมีแต่แกเนี่ยแค่ดูไม่ออกผมมองว่าแกคงไม่ได้ดูพวกข่าวแบบล่อลวงเด็กอะครับหรือโซเชียลที่มีผู้ใหญ่เนี่ยหลอกเด็กหรือคนที่ไม่ตรงปกแบบเนี้ยดูทรงแอดมินเนี่ยน่าจะไม่เคยเจอนะกับปัญหาดังกล่าวนะครับที่เกิดขึ้นทำให้เขาครับเลยมองว่าเรื่องแบบนี้มันปกตินะแต่อย่างไรก็ตามครับคือจากการที่แอดมินเนี่ยตัดสินใจแบบนี้ครับมันมีผลเสียครับหลายอย่างคือบางคนเนี่ยที่โพสต์ภาพนะนอกจากสร้างยอดกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ มันก็จะมีบางเคสครับที่ต้องถามนะว่าคุณพี่ทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรอย่างเช่นภาพนี้ครับที่มีผู้ชายคนหนึ่งครับดื่มเบียร์โชว์แล้วลงภาพนี้ครับในกลุ่ม Facebook Roblox ไทยคือ เขาเขียนนะว่าเป็นภาพ AI Gen นะครับแต่ดูยังไงยังไงเนี่ยขวดเบียร์โลโก้ชัดมากนะ ก็ไม่ชัวร์นะว่าแอดมินเชื่อหรือเปล่านะครับเลยไม่ลบภาพนี้ทิ้งแต่อย่างไรก็ตามครับภาพนี้ไม่เหมาะกับในกลุ่มแน่นอนครับเพราะว่ากลุ่มเนี่ยมันมีเด็กและเยาวชนอยู่ที่ไม่ถึง18ปีด้วยซ้ำแต่แอดมินกลับปล่อยได้ยังไง แล้วก็ภาพนี้ครับที่โอ้โหคือ อันนี้ผมพอแถได้นะว่าอย่างน้อยอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่มีรูปถ่ายข้างนอกบ้านหรือเป็นรูปที่เขาถ่ายไว้นานแล้วอย่างนี้เป็นต้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับไอ้รูปภาพรูปเนี้ย ไม่น่าจะเป็น choice หลักและ choice เดียวครับที่คุณใส่ในโพสต์ Facebook เล่นเกมแน่ๆคือ ก็ไม่ชัวร์นะว่าหาเพื่อนครับหรือหาคู่นอนนะคือถ้าอยากจะแบบโพสต์ภาพอะไรแบบเนี้ยไปเล่น Tinder ก็ได้ครับไม่มีใครห้ามซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่ม Facebook Roblox ไทยตอนนี้นะครับผมอยากเตือนอย่างหนึ่งว่าโดยเฉพาะนะแอดมินอย่าปล่อยให้เรื่องนี้ครับมันบานปลายครับถ้าสมมติว่ามีคนในกลุ่มโดนล่อลวงเด็กขึ้นมาโดนข่มขืนขึ้นมาเจอคนไม่ตรงปกขึ้นมาใครรับผิดชอบครับ ผมถามแค่นี้ คุณรับผิดชอบได้ไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าปล่อยให้อะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นครับเรามีเคสตัวอย่างเรามีข่าวแบบนี้ปรากฏขึ้นมานะไม่ใช่ว่ามันไม่เคยมีนะเว้ย คือผมเชื่อว่าแอดมินน่ะเขาแก้ได้อยู่แล้วเพราะว่าล่าสุดเขาก็มีการที่เลิกนะใช้ภาพสาวสวยเซ็กซี่นะครับในการโปรโมท Discord แล้วอย่างไรก็ตามนะครับภายในกลุ่มยังมีคนที่โพสต์หน้าตัวเองอยู่นะภายในกลุ่มผมอยากให้ทางแอดมินน่ะออกมาตั้งกฎที่เคร่งครัดกว่านี้ครับหรือเป็นไปได้นะห้ามเลยดีกว่าที่ไม่ต้องโพสต์หน้าตัวเองแล้วภายในกลุ่มเพราะมันไม่มีความจำเป็นเลยครับที่คุณต้องทำแบบนี้นะไม่งั้นเนี่ยสังคม Roblox ครับมันจะเสียนะแบบ FiveM ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้เสียเพราะเด็กด้วยนะไปเสียครับเพราะผู้ใหญ่ครับที่มาเล่นเกม Roblox ครับแล้วทำพฤติกรรมมักง่ายกันเอาตรงนะ พื้นที่ครับที่มีเด็กอยู่เห็นใจเด็กบ้างเถอะไม่ใช่สัตว์จะทำอะไรก็ทำครับผมบอกแค่นี้นะอย่าเอาตัวเองครับเป็นที่ตั้งครับดูคนอื่นด้วยเป็นตัวอย่างที่ดีครับให้กับเด็กครับไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ ให้กับเด็กดู ผมบอกแค่นี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม